สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนพรหมญาณนะคะ เรามาดูกันว่าคุณน่ะสำคัญสำหรับเขาไหม หรือเขาแค่มองคุณว่าเป็นที่พักใจ เป็นคนฮิลเขา ในช่วงระยะเวลาที่เขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับชีวิต หรือการที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ ต้องพยายามให้คุณมาช่วยเขาหรือเปล่า หรือมันเกิดขึ้นในเรื่องราวของความสำคัญจริงๆ ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของเขานะคะ มาดูตัวคุณก่อนว่าคุณเป็นเช่นไร เนี่ย คุณอะอยู่ในช่วงของการระมัดระวังหัวจิตหัวใจตัวเองเหมือนกัน ถามว่ามีใจให้กับเขาไหมก็มีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มั่นใจ เพราะคุณกลัวว่าช่วงที่เขาบาดเจ็บ ช่วงที่เขาเสียใจเนี่ย เหมือนกับคุณแอบรู้นะ เขาอาจจะไม่ได้มาบอกคุณตรงๆก็ได้ว่า เออที่ผ่านมาเนี่ย เขาไปประสบอะไรมา แต่คุณพอที่จะเดาทางได้ถูกแหละ ว่าเขาน่าที่จะมีความทุกข์ในเรื่องราวของความรักหรืออะไรมา เพราะทุกคนเนี่ย มันจะมีในภูมิหลังอยู่แล้วแหละ ในความผิดหวังเสียใจ แต่คิดว่าเพิ่งเมื่อไม่นานเนี้ย ไม่งั้นมันจะไม่เกิดในเรื่องราวของความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้มีความสุขในรูปแบบที่เขาควรจะเป็น เพราะอะไร เพราะคุณมองว่าคนคนนี้ใบหน้าเขามันแลว่าอมทุกข์ ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วในระดับหนึ่งหรือระยะเวลานานพอสมควรแล้วเนี่ย มันจะไม่ส่งอารมณ์ทางสีหน้าได้ขนาดนั้นหรอก อืม แต่เขาอะคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นนักวิชาการก็ได้ หรือเป็นผู้ที่ให้ความรู้ ความสามารถเยอะมาก แต่เขาจะทำเหมือนกับเขาไม่ได้เป็นอะไร เขาโอเค เขาสบายดี เขาแค่ต้องการที่จะอยู่กับตัวเอง เพื่อโฟกัสในเรื่องการงาน ในเรื่องหน้าที่ของตัวเอง เลยไม่มีเวลาสนใจความรัก พูดคุยก็สุภาพเรียบร้อย ให้คำแนะนำที่ดีได้ จนคุณก็แอบมองว่า ด้วยความน่ารักของเขาแบบนี้นี่แหละ มันทำให้คุณรู้สึกประทับใจ แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่ไม่ได้หวือหวาตามกระแสว่า เออ เขาถูกใจเรานะ เราจะต้องทำตัวเองให้อยู่ในจุดที่ชนะใจเขาให้ได้ มาเป็นคนรักของเราให้ได้ เพราะคุณเนี่ยเฝ้ารอคอยคนที่ใช่ในรูปแบบสบายๆ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เห็นเป็นไร แต่ถ้าจะให้ไปลงสนามแข่ง หรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแบบนั้นน่ะ คงจะไม่ลดคุณค่าอย่างแน่นอน เพราะโอ้ดูจากการแต่งตัวสิเป็นเทพธิดาเลยนะ มีคนเฝ้าหมายปองมากมาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดโอกาส เพราะคุณอาจจะมีการอธิษฐานต่อพระจันทร์ ดวงจันทร์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ว่า เออ ขอให้ได้เจอเฉพาะคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่อ่ะ ขออย่าให้ได้มีจิต ไปผูกพันอะไรกับเขาขนาดนั้น ขอให้เห็นภาพต่างๆขึ้นมา ขอให้รู้สึกตัดใจได้ โดยง่าย หรือไม่ต้องเข้ามาเลยนั่นแหละ แต่ทำไมคนคนนี้ถึงเข้ามาได้ แต่การเข้ามาของเขาอ่ะ มันก็เหมือนกับเป็นรักต่างวัยอะนะ คุณก็มองเขาเหมือนกับ คนที่คุณรู้สึกดีด้วย แต่วัยมันแตกต่างกัน ก็เห็นแหละว่า ถ้าเกิดชอบกันหรืออะไรเนี่ย มันอาจจะต้องมีอุปสรรคหรือ การปรับตัว แต่พอเวลาพูดคุยกันเนี่ย มันไปในทิศทางที่ดีอ่ะ มันเข้ากันได้ ซึ่งบางครั้ง ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเป็นเด็กมากกว่าเขาซะด้วยซ้ำ เขาเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเนี่ย ทำให้คุณน่ะประทับใจว่า เออ ชีวิตเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเปล่า ก็แค่ คนที่จะมาอยู่เคียงข้างเรา ให้คำปรึกษา เป็นกำลังใจให้กับเราเวลาเราท้อถอยหรืออะไรแบบนี้ก็พอแล้ว ไอ้เรื่องเงินทองหรือสายเปย์อะไรอ่ะ ไม่ ไม่ได้ขอขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้ต้องการ แต่ถ้าเขาจะให้ตามหน้าที่อะไรของเขา อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึง มันเป็นเรื่องในอนาคตยังไม่อยากไปคิดอะไรเยอะ เอาตรงนี้ก่อน และด้วยพระแม่รัศมีเกิดขึ้นน่ะ นั่นแสดงว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีในเรื่องราวของบุญกุศลเกิดขึ้น เนี่ย แล้วคุณน่ะก็น่าจะเป็นเชื้อสาย โดยตรงกับพระแม่รัศมีอ่ะ หมายถึงสายบุญน่ะนะ มีการร้องขอ ถ้าคนไม่ใช่ขอให้ไปไกลๆ ให้คนที่ใช่เข้ามา และถ้าใครเคยทำไม่ดีกับคุณ คุณจะไม่โกรธไม่ว่า แต่ขอให้เขาได้รับกรรม ได้ลงโทษ เขาในรูปแบบที่จะไม่ไปกระทำกับคนอื่น คุณให้อภัยได้ แต่จะไม่ให้โอกาสเนี่ย คือคล้ายๆกับเป็นสิ่งที่คุณอะ ได้อธิษฐานเอาไว้ หรือนึกเอาไว้ในใจอ่ะ มันก็เป็นการปกป้องคุณโดยทางอ้อมอยู่แล้ว เข้ามาไม่ได้ เขาคนเนี้ย เวลาพูดคุยอะไรกับคุณอ่ะ เขาจะนิ่ง เขาจะเฉย เขาไม่ค่อยส่งอารมณ์ เขาจะเป็นนักฟังที่ดี นักฟังที่ดีเพื่ออยากรู้แนวคิด ทัศนคติ การใช้ชีวิตของคุณว่า เออ โดยปกติแล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่ อยากเห็นคุณในหลายๆมุม คุณอาจจะมองว่า เออ เขาดูเฉย เขาไม่มีใจให้กับเราหรอก แต่ที่ไหนได้คิดว่า มันอาจจะอยู่ในช่วงตอนความทุกข์ของเขาก็ได้ เลยทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะ คิดในเรื่องราวของความรัก แต่ถามว่ามีผลต่อใจเขาไหม มีผลอยู่แล้วแหละ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะตัวเขาอะจะไม่เกิดอารมณ์เป็นแบบพระพาย พระพายก็คือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวก็อยากมีความรัก เดี๋ยวก็ กลัว เดี๋ยวก็ไม่อยากมีใคร แต่เดี๋ยวก็แอบนึกถึงคุณ นั่นแสดงว่า คุณน่ะก็เข้าไปมีผลต่อใจเขาพอสมควร เพราะด้วยความดีของคุณน่ะ ความน่ารักของคุณน่ะ มันเป็นการฮีลเขาด้วยความรักนะ ในความรักเนี้ยอาจจะไม่ใช่แบบชู้สาว แต่เป็นความรักที่ให้ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน การดูแลเอาใจใส่เขาในรูปแบบคล้ายๆเหมือนกับแม่รักลูก พี่รักน้อง คนรัก อะไรแบบนั้นน่ะ มันปะปนรวมกันอยู่ในนั้นน่ะ คุณก็แค่ต้องการให้เขาอะได้พบเจอสิ่งที่ดี หรือให้เขาอะ มีความสุขในแต่ละวัน คำพูดหรือการกระทำอะไรของคุณน่ะ เขาพอจะดูออกนะว่านั่นน่ะ อย่างน้อยๆคุณก็จะต้องเริ่มรู้สึกมีใจให้กับเขาแหละ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะไม่เกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นหรอก อืม เพราะด้วยตัวเขาอะ จะว่าไปอะ เขาเคยเจอความรักที่มัน ไม่ได้ดีแบบนี้ เป็นอะไรที่เขาอะจะต้องคอย เข้าหา คอยถามหา หรือเขาไม่เคยได้รับการปฏิบัติการให้ค่าให้เกียรติเขาเลยอะ ไม่เหมือนอย่างกับคุณ คุณเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้นิดๆหน่อยๆ แต่คุณจะมองเห็นคุณค่า มันไม่ใช่การเอาใจ แต่ คุณเป็นคนที่มองถึงรายละเอียด เล็กๆน้อยๆที่บางครั้งเนี่ย คนอื่นมองข้ามเขาอะ เขาไม่เคยได้รับจากตรงนั้นน่ะ เลยทำให้เขารู้สึกมี ความภาคภูมิใจ แล้วก็ มีความสุข ไม่ใช่ว่ามีความสุขเพราะมีคนมาชมหรืออะไรอะ ก็เข้าใจได้ว่าอย่างน้อยๆก็มีคนเห็นคุณค่าเขานะ ในสิ่งที่ เอ่อ เขาปรารถนาดี เขาอยากที่จะทำแบบนั้นจริงๆอะ โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทน คือคุณเข้าถึงเขาอะ พูดง่ายๆ อืม นั่นแหละ เลยทำให้เขาอะบางครั้งอะ พยายามต่อต้านฝืนความรู้สึกตัวเองว่า คุณก็แค่รู้สึกดีกับเขา ในรูปแบบที่ให้ค่าเขาให้กำลังใจเขา เพื่ออยากให้เขาอะ ฟื้นคืนชีพ หรือว่ากลับมามีอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นปกติ อยากช่วยเหลือเขาอะ แต่จริงๆแล้วอะ เขาอะ มีความสนใจคุณมาก แอบส่องแอบมองการใช้ชีวิตของคุณโดยตลอด สำคัญไหมอะ ก็คิดว่าสำคัญนะ เพราะโดยปกติคนคนนี้หลังจากที่เจอความรักที่ไม่ดีมา เขาก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นว่าใครจะชอบเขา ใครจะทำดีกับเขา ใครเข้าหาเขา เขาก็จะแลว่าหยิ่งๆซะด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ในใจก็ยังมีบาดแผลนั่นแหละ หยิ่งนี่เป็นเพราะอะไร ปกป้องตัวเอง ไม่ให้จะต้องรู้สึก ไม่ใช่ว่าพอคุยกับใครนิดนึง พอเริ่มดี อ่ะก็เริ่มไปมีใจกับเขาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เจ็บอีก มันง่ายเกินไป เพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักเข็ดจำบ้าง ไม่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวก็กลับไปอยู่จุดเดิม จุดที่ผิดหวังอีกอ่ะ แต่เขามองว่าคุณน่ะ ไม่เคยเข้าหาเขาในรูปแบบที่จะต้องทำอะไรให้เขาชอบ แต่คุณจะทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาอ่ะ เท่าที่จำเป็นเท่านั้น แล้วคุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณแบบรู้คุณค่า ไม่เข้าหาใครก่อนโดยไม่จำเป็น เลยทำให้ตรงนี้แหละ เป็นสิ่งที่เขาประทับใจมากๆ มันใช้ระยะเวลานะ มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นโดยเร็ววัน เขาก็เลยเล็งศรไปที่คุณ ก็คือเขามั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่า ตัวคุณไม่ใช่เหมือนกันในเรื่องราวในอดีตที่เขาเจอ เดี๋ยวก็ชอบคนนู้นที คนนี้ที แล้วก็มาทำดีกับเขา แล้วก็ไปกับคนอื่น แล้วก็มาทำดีเมื่อต้องการอยากจะได้นู่นนั่นนี่ แต่คุณไม่อะ คุณก็อยู่ของคุณ เขาเองต่างหากที่บางครั้งอะ ยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเขาจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ที่จะมาชอบเขา เหมือนกับเขาเจียมตัวนะ เขาก็ไม่ได้หยิ่งกับคุณอะ เขามองว่าเขาอะเหรอ จะมีคนดีๆมาชอบเขาอะ อย่างมากก็แค่สงสาร ของคุณน่ะ มันก็คือความผูกพันที่มองเขาแล้วคุณก็อยากช่วยเหลือเขา อืม มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เขาพอสมควรแหละ เพราะเขาดูออกว่าคุณน่ะ ชัดเจนกับความรู้สึก ชัดเจนกับการกระทำ อะไรที่มันไม่ใช่คุณก็จะไม่ทำ คุณก็จะไม่ฝืน ไม่ต้องแลกด้วยอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น แลกด้วยใจเนี่ยแหละ คราวนี้เขาจะแลกด้วยใจ เพราะเขามองว่าคุณน่ะ เป็นเสมือนนางในฝันของเขาอะ ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยอะว่าเขาจะได้เจอจากวันที่เขาเคยคิดว่าเขาน่าจะเจอกับคนที่ใช่แล้วเมื่อในอดีตหรืออะไรใดๆอะ กลับไม่ใช่เลย กลับได้เจอสิ่งที่ทำร้ายเขาอะ แล้วได้คุณเนี่ยแหละ ที่มารักษาเขาให้หาย แล้วก็หายดี พอหายดีปุ๊บ เขาจะกลับไปณจุดจุดเดิมหรือเปล่า ใช้ให้คุณเป็นแค่คนเยียวยาหรือเปล่า เปล่า เขาไม่เคยคิดแบบนั้น เขาคิดว่าการเป็นแบบนั้นน่ะ เป็นคนที่ไม่ดี แล้วเขาก็ไม่ใช่คนแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ เขาอะมีความมั่นคงกับความรู้สึกเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพียงการเยียวยา แต่มันเริ่มรู้สึกผูกพันกับคุณน่ะ จนมันก่อตัวขึ้นมาเป็นความรักแหละ แล้วเขาก็อยากให้คนคนนั้นน่ะ ที่เขาคิดอยู่ในเวลาเนี้ยเป็นคุณ เป็นคุณที่ชอบเขาเหมือนกันน่ะ ซึ่งตอนเนี้ยท้าวเวสสุวรรณกลับหัว คือเขาอาจจะยังไม่เหมาะสมกับคุณ เพราะเขายังขาดในเรื่องราวของความมั่นคง ยังไม่ทัดเทียม แต่อีกไม่นาน นี่ท้าวอะไรเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเกิดขึ้นแล้ว ก็คือจะมีความมั่นคงมากขึ้น เมื่อกี้เทพพระอาทิตย์กลับหัวยังไม่สว่างยังไม่เกิดขึ้น เออ แต่ในอนาคตอีกไม่นานจะเกิดขึ้น ด้วยพ่อพิฆเนศสายยาน สายบุญที่มาพ่วงกันน่ะ เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ จะเกิดขึ้นอีกไม่นานเนี้ย ไพ่เดอะซัน ไพ่พระอาทิตย์ อืม ต่างคนต่างรู้ใจตัวเองแล้วแหละ ว่าต้องการซึ่งกันและกัน และเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณเป็นแค่เพียงคนที่จะมาเยียวยาเขา ให้เขาดีขึ้น แล้วเขาก็จะจากไป ไม่ จากไปไม่ได้หรอก เพราะมันผูกพัน มันมีห่วงผูกกันอยู่ เห็นไหม ผูกขากันไว้อะ ป๊าก็กำลังดู ดูความเป็นไปได้ ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันผูกพันกันจริงหรอ หรือมันเป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นน่ะ พอพิฆเนศเขาจะดูพวกคุณ แต่ถ้าพวกคุณผูกพันกันแล้ว ปฏิบัติดีซึ่งกันและกันน่ะ ดูแลกันไม่ห่างกันน่ะ ช่วยเหลือกันในวันที่ตัวคุณอาจจะได้รับความทุกข์ แล้วเขาก็มาฮีลคุณได้ แบบไม่ได้หวังผลตอบแทนคล้ายๆกับคุณน่ะ ในเรื่องแรกอ่ะ เนี่ยแหละ ก็คือความรักที่จะมาเติมเต็มกัน หรือเป็นสัจธรรมของชีวิตที่มันจำ ที่มันจำเป็นที่มันจะต้องเกิดขึ้น ใช่ ไพ่สัจธรรมเนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เคยเป็นคู่กันตายเกิดตายเกิดกันมาแล้ว แล้วก็มาเจอกันอีกก็ได้นะ มันมีความแตกต่างกันแหละในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แต่ความแตกต่างนั้นน่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะ มันเข้ากันในรูปแบบที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ถูกไหม ชีวิตของคุณอ่ะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่มันเพอร์เฟกต์แล้ว มันพร้อมแล้ว แต่เขาอ่ะก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณอีกหนึ่งแต้มที่สำคัญ ซึ่งมีเงินก็หาซื้อไม่ได้ ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความใส่ใจ ความรักแบบเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอ่ะ อืม ส่วนตัวคุณน่ะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้กับเขาที่ดีอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรของคุณเลยนะ เท่าที่เห็น เขาก็แค่ต้องการความสุขที่เขาไม่เคยได้รับจากใคร เนี่ย ต่างคนต่างมาฮิลซึ่งกันและกันน่ะ แต่คุณน่ะไปฮิลเขาเยอะ เพราะเขาเจ็บปวด ส่วนตัวคุณน่ะก็หายเหงาไปได้ ก็เหมือนกับมีเพื่อนเล่นนะเนาะ แล้วก็กลายเป็นความรักที่มันสืบสานกันมาเรื่อยๆ ไปไหนไปกัน ทำอะไรทำด้วยกัน เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ แล้วก็มีความเหมาะสมกันมากด้วย ถ้าตอนเนี้ยห่างกันนะนะ เขามีโปรแกรม เขามีแผนว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ ตัวเลือกไม่มี ไม่ได้คิดว่าใครเป็นตัวเลือก เพราะเขาจะเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ ก็คือคุยกันแบบเพื่อน เสร็จแล้วแล้วกัน ไม่ให้ความหวังใคร ไม่ก็ลอกก็ติด เป็นเสมือนพระฤาษีอยู่ในถ้ำอ่ะ ก็คือมีหน้าที่ทำงานก็ทำงานไป มีหน้าที่ให้ความรู้คนก็ให้ความรู้ไป แล้วคุณกับเขาเนี่ยก็เกิดขึ้นในเรื่องราวของพระรามกับนางสีดาเป็นคู่กัน คู่ที่ดีอ่ะ คู่ที่มาในสายบุญอ่ะ คู่ที่ว่าไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็จะต้องมาเจอกันอ่ะ ไม่ได้มาชดใช้นะ มาสานต่อซึ่งกันและกันเป็นความรักที่ดี ในตอนนี้ตัวเขาอ่ะ ก็มีคุณอ่ะ เป็นเครื่องปกป้องหัวใจในระดับหนึ่งละ ทำไมคุณถึงเป็นเครื่องปกป้องหัวใจ ก็เพราะใจเขาอ่ะไม่ได้คิดถึงใครแล้วไง ก็มีเพียงแค่คุณ เขามีความซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์ คุณเป็นเสมือนพระแม่โพธิ์ศพ พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยหมายเลขยี่สิบสี่ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่พรหมญาณ จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ก็จะต้องเหมาะสมกับคนที่บุญบารมีศีลเสมอกัน ก็คือเขานั่นแหละ แต่บางครั้งคนคนนี้บอกได้เลยนะ อารมณ์เขาแปรปรวน ขี้น้อยใจใจน้อย และคนอื่นน่ะ จะมาเอาใจเขา เขาไม่ต้องการ เขาต้องการแค่คนรักของเขา หรือคุณเท่านั้นแหละ ที่จะต้องคอยระมัดระวังกับความรู้สึกของเขา แต่มันจะดีขึ้นแหละ เพราะเขาอ่ะก็จะรู้จักการใส่ใจคุณ การเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจความรู้สึกของคุณด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ เขาเรียกว่าไง จะเอาแต่ที่ตั้งของตัวเองเป็นหลัก ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้สนใจเราอ่ะ ไม่น่าจะใช่แบบนั้นน่ะ เขาจะเป็นคนที่ถึงเวลางานก็จะมุ่งมั่นในการทำงาน ถึงเวลาในเรื่องราวของความรัก เขาก็จะทำหน้าที่ของคนรักได้ดี ซึ่งแต่ก่อนเขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้เลย เขาจะโฟกัสไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้างานก็คืองานล้วนๆ ความรักก็ความรักล้วนๆ จนกระทั่งเสียงานเสียการ เมื่อในอดีตไง แต่ตอนเนี้ยบอกได้เลย <laughs> เขาไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน ถ้าคุณมองว่าตอนเนี้ยเขาเงียบ เขาห่างหายไป เขานู่นนั่นนี่ เขาอาจจะหายแล้ว แล้วก็กลับไปสู่ในเรื่องราวเดิมๆของเขา เรามีหน้าที่รักษาเขาให้หาย แล้วเขาก็ปล่อยเรา ไม่ เขาแค่ต้องการเวลาเพื่อไปทำตัวเองให้พร้อม แล้วก็กลับมาหาคุณ เพราะว่าไพ่กามเทพเกิดขึ้นแล้ว คุณและเขาเป็นคู่กัน เป็นอะไรที่มีในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ในเรื่องราวของจักรวาลเขาดูแลอยู่ ไม่ใช่แค่เพียงคุณและเขาแค่สองคน มันมีในเรื่องราวของสิ่งอื่นๆประกอบ มันคือพรหมลิขิตที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา นั่นโดยสรุปก็คือคุณไม่ใช่เป็นแค่เครื่องในการที่มาเยียวยาเขา แต่คุณคือคนสำคัญของเขาอย่างแน่แท้แล้วก็แท้ทรู อืม เดี๋ยวลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าก็สามารถซื้อได้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ไม่ต้องมีหนังสือเปิดได้เลย อ่านตามเนี้ยไม่มีคู่มืออะไร หน้าไพ่เขามีบอกคำแปลก็ไปหาเอานะคะ แล้วก็มันชัดเจนด้วยคำพูดของมันอยู่แล้วนะคะ This could be the one คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา แล้วเขาก็เช่นกันเป็นที่หนึ่งในใจคุณ Getting to know each other จะมีการเรียนรู้กันมากขึ้นมากกว่าเดิม Keep an open mind จะมีการเปิดใจคุยกันแหละว่าตกลงแล้วรู้สึกยังไงชอบกันหรือเปล่าขนาดไหน ด้วยแรงดึงดูดมันทำให้กลายเป็นความรักจากวันที่มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เรียนรู้กัน คุณและเขาเป็นอดีตชาติแล้ววนกลับมามารักกัน ตอนนี้อาจจะห่างกันไป แต่ยังไงเดี๋ยวก็กลับมาเป็น true love เป็นรักแท้นะคะ และก็มาพร้อมกับการเงินการงานที่ดีมาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณได้ภาคภูมิใจ และเขาคนนี้ก็คือคนที่จะมาแต่งงานกับคุณหรือใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว สมัครเป็นสมาชิกมีสองราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาทก็ได้เข้าโครงการทำบุญกับแพนโดยอัตโนมัติแพนเอาไปทำให้นะคะสำหรับการทำบุญทั่วไปแล้วก็ผู้ยากไร้ส่วน หนึ่งร้อย บาทแตกต่างยังไงก็คือทำบุญแบบเนี้ยอย่างที่บอกแบบ ห้าสิบ บาท แล้วก็มีในเรื่องราวของการถวายดอกบัวให้ในทุกๆเดือน แพนจะเข้าไปดูรายชื่อในสมาชิก แพนจะทำให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะนี่แหละก็คือผลดีของการที่เป็นสมาชิก แล้วก็คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless รายละเอียดใต้ description ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นการโอนทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ก็ใช้เลขบัญชีนั้นเลขบัญชีเดียวได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยมีอีกช่องหนึ่งก็คือแพนไม่ใช่สิ Winnie เก้าสิบสี่ ทาโร่เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ก็เป็นการดู random ฝากสองช่องเลยนะคะ แค่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก็ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็ได้บุญได้กุศล ยิ่งแชร์ไปมากๆ ก็เท่ากับให้คนอื่นได้รับบุญตรงนี้ไปด้วย เพราะมันเป็นธรรมทานนะในการดูไพ่แบบนี้ เพราะเป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ เป็นของพระอาจารย์ฤาษีลิงดำนะคะ ซึ่งส่งผ่านส่งทอดให้กับอาจารย์พรหมยานท่านได้ทำนะคะ ก็จะมีขายด้วยนะคะ ไพ่พรหมยานก็จะเป็นกล่อง มีไพ่มีหนังสือ ราคาก็ ห้าร้อย บาทน่ะตีไปแล้วก็แพนบวก ห้าสิบ บาท บวกค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทเป็น หกร้อย บาท จะมีการ์ดข้อความให้จากลายมือของแพนเนี่ยให้กำลังใจส่งทอดพลังงานดีๆให้นะคะ หรือถ้าใครอยากที่จะไปซื้อเองก็ได้ที่ร้านหนังสือนะคะ ชั้นนำทั่วไปก็มีจัดจำหน่ายเอาเท่าที่สะดวกเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย